สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ่มเล่นเผ่าสกาย วี สี่ tier สิบนะครับ ที่ผมเพิ่งไปทำมากับเพื่อนๆของผมนะครับ ด้วยความที่ผมคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยจะออก ผมก็เลยจะมา เอ่มเอามาเล่นซะเลยว่ามันจะโกงไหม มาตรงนี้จะมีคนตีโจรสลัดอยู่นะครับ แล้วผมจะไปแจม ผมเปิดหมดผมไม่สน ฮะ เราตีเขาไม่โดนนะครับโอ้ยมันเปิดเผ่าฉลามอยู่ จะสู้ได้ไหมเนี่ย รู้สึกเหมือนตีใครไม่โดนเลย ผมว่าถ้าเกิดว่าสองดาบผมเล่นไม่ได้ ผมก็ต้องเอาเอิ่มดาบอื่นมาเล่นแทนนะครับ แต่ก็เล่นได้อยู่ ฮะ ไปไหนอะบรู เอ้าโดนหลาด ตีคนได้ไหม คนเปิดไหม คนเปิด เรียบร้อย ผมกรีดนะครับปู อันนี้ผมก็อัพ เอิ่ม ใช้ เฟืองสีฟ้าสองแล้วก็สีแดงหนึ่งนะครับ นี่บินได้โคตรเท่ นี่เปิดไหม อ่าเปิดได้ อุ้ยเกือบเข้าไปอุ้ยไม่ทัน เข้าไปพอดี เรียบร้อย อ่ะ ยังไม่ตายอีกเหรอ เออจริงๆมันใช้เผาสลาม เอ้ย สลาม เอาแล้ว เอาหาย มันหายไปไหนอ่ะ เอาหายจริงอ้อย หาย เอาหายเลย ยังไงเนี่ย แล้วไอ้นั่นมันหายไปไหนเนี่ย เกาะนี้มีไหมจ๊ะ ได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย สิบสองเอ็ม เฮ้ย ของจริง ผมเจอ สิบสอง เอ็ม นะครับ ดูโคตรเท่ ดูท่า เนี่ยเขาออกมาแล้ว เออ เหลี่ยม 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 โดนเกียน เหมือนมันมาอีกตัว หรือตัวเดิม ผมก็ไม่รู้ โอ้ยกี่ตัวเนี่ยสองตัว สี่ เอ็ม มาได้เหรอ คนใครเป็นโอ้ย ผมว่าผมจะโดนเผาไซบอกสองตัวรุมนะครับ ใช่ไหมเผาไซบอกสองตัว มันจะตาย โอ้ไม่ได้ตึงนี่นะสิบสอง เอ็ม มันก็จะตึงกว่านี้ เออผมเกตผมขอเกตนะครับเพราะผมมารีวิว มาผมมาเล่น ออกมาสิจ้ะ ผมดูตอนนี้ผมเจอใครผมเข้าหมด มันโดนพวกเนี่ยผมมี damage ด้วยนะครับ โกงเอาเรื่อง มันเทด้วยนะ เอ้ยมันเกต เอ้ยนายจะมาลัดเราอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมค่า สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม โอเค สี่ เอ็ม นึกว่า คนอื่น มีหลายคนไงเซิร์ฟนี้ ตีไม่โดนเลย โอ้ย ยังจะสวนอีกนะ คิดว่าจะหนีผลประตูโอ้ย เฮ้ยไม่ได้ตึงนี่นะ สงสัยเผาผมมันโกงเลยแหละ เอ้ามันร้อง วี สี่ ผมผิดไรเอ่ย ผมผิดไร ผมเพิ่งทำมาแล้วผมจะมารีวิว โอ้ย โลกเออ เอ้ยทุกคนผมเจอ สามสิบ เอ็ม อีกแล้ว นั่นไง ไม่เอาไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าผมเปิดหมดผมไม่สน พี พี ก็ออกมาสิครับน้อง เอาไปไหนอะ นั่น เอ็ม บอร์ด มีทั้ง สามสิบ เอ็ม มีทั้ง ยี่สิบสอง เอ็ม เวอร์เกินไปไหม ทำไมเซิร์ฟนี่ดู ping เนี่ย โหผมก็ไม่ได้ ping นะ ว้าว อันนี้อันนี้ผมว่าอันนี้ผมว้าวเองอะ โทษเซิร์ฟก็ไม่ได้ อืมใช้ skill ผิด เออใครมาเนี่ยเออเออ เฮ้ยโดนลัดโอเคยัง ยังไม่โดน ถ้าโดนนี่คือเครียด ใครเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดเก้า เอ็ม เอ้ย ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เอ็ม ขอเกตนะคะผมจะมารีวิวจะมารีวิว เรียบร้อย อาจจะฟังมันร้อง วี สี่ นี่ดูโคตรโกงดู แค่ยืนอยู่เฉยๆนะครับผมยืนอยู่เฉยๆ แบบ จงน้อมคำนับให้ข้า สามสิบ เอ็ม อยู่ไหนเนี่ยอยากตบ สามสิบ เอ็ม เซิร์ฟนี้ เจ็ดจุดห้า เอ็ม ใช้ผลโมจิซะด้วยใครอะ อ๋อยังวิวไม่ตันเอ๊ะ ใช่ปะเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้วเผ่าไซบอก วี สี่ ด้วย ออกมาเลยครับน้อง โดนผมตบยับหมดอะ
Oh my God!
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่างกล้า ใช้เผาเอ้ยใช้ผลเหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละเออ มัน combo ดีกว่าผมอีกตึงกว่าผมอีก ไอ้นี่เอาเรื่องตึงกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เอ็ม โอ้มัน ping จังอะ ผมว่าอันนี้ไม่น่าใช่เน็ตบ้านละ เพราะปกติผมไม่ ping ขนาดนี้ โอ้โหอะไรนี่ อะไรวะนี่เอ้ยอ่ะฮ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 ะ เซิร์ฟนี้ สิบเอ็ด เอ็ม นะครับเอ้ย สิบจุดเก้า เอ็ม เออ สิบเอ็ด เอ็ม นั่นแหละ เราจะไปหาตามหาล่าเขากัน หวังว่าเซิร์ฟนี้จะไม่ ping นะเช็ค ping ก่อน เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน อุ้ย ping เอาเรื่อง เน็ตบ้านปะเนี่ย เอาแล้วไม่มีใครเลย เอ้ยเดี๋ยวผมลองไปเกาะใหม่ดูก่อน เกาะใหม่ไม่มีคนเลยเอ้ยมี มันไม่ได้มันอยู่ใน safe zone โอ้ย มาผมมาแล้วโอ้โหอยู่กันอย่างเยอะเลยเปิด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 ผมเปิดขออนุญาตเปิดขออนุญาตเปิดหมดเปิดหมดเปิดหมดตอนนี้ กลางอาณาเขตเข้ามาไหม ไม่เข้ามา ฮัลโหล โอ้เรียบร้อยไอ้นี่เอาไหม ยังไงไอ้ช็อกโกแลต สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม นะครับนี่ สิบ เอ็ม นะโอ้ยเอ้ยมันเกตแล้วเดี๋ยวผมต้องเกตบ้างละ มาครับ ไอช็อกโกแลตแลนด์ ผมเกตขออนุญาตเกตขออนุญาตเกต แล้วผมตึงจัดผมตึงจัด เอ้ยไม่ได้ตึง ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ก็ตบมาแล้วเอ้ยอ้าวไอ้นี่เอา คนไหนเอ่ยอ่าไอ้นั่น ผลล็อกเก็ตอย่าทำเป็นห้าวครับน้อง อือหือหลบ หลบแบบดิจิตอลจ้ะ กลางอาณาเขตมันแล้วเอ้าไม่โดนอีก คามอนเอาหาย หายเฉยอ้าวขึ้นไปซะสูงเลย คัมแบ็ก ผมจะล่านะครับ ยังจะหนีอีกเหรอ กลับมา กลับมา กลับมาเรียบร้อยผมเอาหมด ใครอยู่แถวนี้ผมเอาหมดผมเปิดหมดผมไม่สน มีใครเปิดไหมโอ้ไม่มีใครเปิดแล้วนะครับสงสัยมันกลัวผมเพราะผมค่อนข้างที่จะตึงเอาเรื่อง ดู โคตรเท่ ผลเอ้ยเผ่านี้เป็นเผ่าที่เท่มากเลยนะครับมันดู อะไรอ่ะ มันบอกใคร toxic ไม่รู้เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า อ่ะ มันบอกผม toxic ฮะ ผมผิดอะไรเนี่ยฮะ ฮะ โอ้ย เฮ้ย แปดจุดหก เอ็ม เอิ่มทุกคลิปที่ผมล่าค่าหัวนะครับทุกคนก็อาจจะเห็นผมอยู่เอิ่มแต่ฝั่ง marine นะครับเพราะว่าฝั่ง pirate ผมตันแล้วไงไม่อยากเสีย ตอนนี้ผมเปิดหมดผมไม่สน กี่ เอ็ม เนี่ย สามจุดสอง มันออกมาทันเลยอย่างนั้นเลย เฮ้ย come on baby เอาหาย หายเฉย หาผมโดนแล้วอ้าวฮะฮะ ฮะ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  อะไรเนี่ย ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ ไม่ใช่นะเอ้ยผมโดนแล้ว ทำไรน้องเรียบร้อย เฮ้ยเซิร์ฟนี้ด้วยจะไม่มีใครเอาผมลง แน่นอนเพราะผมมันตึง ครับมาครับน้องขออนุญาตเกต เล่นมันดี พอเกตแล้วเล่นอย่างมันเลยไอ้นี่คนเดิม เอ้ยอันนี้แปดจุดหก คนละคนกันนะ นายพลาดแล้ว เรียบร้อย สำหรับมาลองผม วี สี่ อีกโอ้ อันนี้ผมคิดไปเองเอ้ยมันออกมาอีกแล้ว มันไม่ยอมนะครับ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงเพลงนิดหน่อยนะครับตั้งแต่ผมเข้าเซิร์ฟนี้มาเพราะผมลืมปิดเสียงเพลงในเกม ผมผมเปิด เข้ามาสิจ้า คราวนี้ผมจะไล่อย่างเดียว ผมไม่กลัว โอ้ยฮะแล้วมันไม่มันมันไม่ใช่แข่งผม กลางอาณาเขตนิดหน่อย มันออกก่อนผมอีก อ้าวตายไปเนี่ย ตายไปเนี่ย ตายเอ้ามันตีไม่ถึง อุ้ย มันกรีดแล้ว แล้วผมเกือบตายโอ้โหผมประมาทเกินไปแล้ว ประมาทเกินไป ตาย ก็ไม่ได้ตึงอยู่ดี เอาอีกสักรอบไหมน้องเอ้ย มันไม่ยอมนะครับมันจะเอาอีกรอบ มา ไม่อ้าวอ้าว โหคอมโบผมเวอร์จัด ฮะ เอ้ย ดูเหมือนมันจะเอากับผมอีกนะครับแต่ผมว่าผมพอดีกว่า ผมไม่อยากเสียเวลากับกี เดี๋ยวดูผลก่อนปิดคลิปนะครับ ผลพระขายนะครับตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบสามเอ้ย เอาเอาเอา ถ้าเกิดว่าผมจะเอ่อถ้าเกิดว่าผมทำคลิปวันไหนผมก็จะลงคลิปวันนั้นเลยนะครับวันนี้วันที่วันที่เจ็ด ผลพระขายนะครับ ผมจะมาสุ่มผลกันเถอะสุ่มผลปิดคลิป ผลทราย และไอ้นี่ยังไม่หยุด จะเอายังไงครับน้อง ต้องการอะไรอ่ะ มันห้าวเกิน เรียบร้อย โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Enjoy ครับผม